ยาอึ่ง
เป็นหยังคืออึ้งนะลูก
เรื่องยาก
เป็นหยังคืออึ่งหูบ่จ้ะมันเป็นแขวปลอมของเด็กน้อย
มีอีหยังอีกบ่ของยา
<laughs> ก็ขอพูดเรื่องฟันนะคะ
ครับ
โอ้เลี้ยงฟันเหรอมันเอามาเบิ่งลูก
ว่าเรื่องแขวเพราะว่าบ่เคยเล่าให้พี่ๆแม่ๆฟัง
ครับผมเอา
ก็คือว่า ยานี่นะคะ ไปสั่งแขวปลอมในเฟซ
เดี๋ยวแม่เจ้าสั่งยี่หลีเถี่ย
เดี๋ยวไอ้คิกไอ้หัวหลัดซะก่อน ไปสั่งยังเขียวปลอมไปสั่งเขียวปลอมอยู่ในเฟซบุ๊ก
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ เพราะว่ายาเห็นโฆษณามันดี พอสั่งออกมาเปิดออกมายาอึ่ง
เป็นยังคืออึ้งนะลูก
เรื่องยาก
เป็นหยังคืออึ่งหูบ่จ้ะมันเป็นแขวปลอมของเด็กน้อย ที่มันอยู่ในขนมแม่จ้ะ
โอ้ย
อันซุปเถียงน้ำกล้องของเล่นนะที่ลูก
แม่นจ้ะ
อันเขียวอันเขาเอาเข้าปากก็หล้มนะติ
แม่นจ้ะ
ยาใช้ได้บ่ล่ะลูก
บ่ได้จ้ะบ่มุมแขวปลอม
วันนี้พอถามอันนึง
จ้ะ
มันอะไรจากบาท
อันถ้าอยู่ในซ่องขนมกับประมาณ20 บาทค่ะ
อันยาสั่งอันที่ยาสั่งมาเราใส่บ่ได้อะไรจากบาท
อันละ159 บาทค่ะ
โอ้ยยายเอ้ย
โอ้
พวกเราหัว
เดี๋ยว
เอาจังซี่เขียวปลอมอันยาสั่งมาอยู่ใส่ลูก
ก็หนูก็เอาไป หนูเอามาใส่เล่นค่ะ
เอามาใส่เด่นเหลือบ่ล่ะลูกอันนี้
โอ้
ตอนนี้เสียไปแล้วค่ะ
โอ้ยเสียหมดแล้วโอ้ยน้อง
โอ้ยเนาะ เด็กหน่อยกับผู้เฒ่าอยู่น้ำกันเนาะจังสิละเพิ่นว่าได้หัวตัว
เอาขอจิ้มท้ายเรื่องนึงนะครับพี่น้องที่กำลังชมสตรีมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับใครที่มีเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับโปรดระวังมิจฉาชีพครับตอนนี้กำลังออกอาละวาดเลยเขาจะส่งลิงก์ไปให้ทางแชทอย่างเช่นเป็นแชทโครงการ ขายบ้านหรือว่าเป็นแชทขายของต่างๆที่เราไม่ได้ทักไปแต่มันทักมาอัตโนมัติพี่น้องอย่ากดเข้าไปในลิงก์โดยเด็ดขาด
ครับผม ครับ
ถ้าแฟนๆกดเข้าไปในลิงก์นะครับมันสิสามารถแฮ็กเฟซแฮ็กเพจของเฮาได้
ครับ
มันกู้ขึ้นยากครับพี่น้องคือตอนนี้ช่อง YouTube ของพ่อจ๋านี่ก็ถึงแฮกไปซึ่งเป็นรายได้หลักของนกเลยนะครับก็ยังบ่สามารถกู้ขึ้นได้เป็นห่วงพี่น้องสุขุมสุขคนตอนนี้มาในรูปแบบของค่ายเพลงก็คือเป็นลิขสิทธิ์เพลงมาทักท้วงว่าคุณติดลิขสิทธิ์เพลงนั้นเพลงนี้นะครับพี่น้องมันส่งมาปุ๊บอย่าไปกดเข้าไปเป็นเกมเป็นยังกระซ้างพี่น้องเลื่อนออกแล้วก็ลบมันส่งมาในแชทเลื่อนออกแล้วก็ลบออกทันที
ครับ ครับผม
นะครับเหมือนบอสนุนะครับก็เจอแฮกเมลตอนนี้ก็กำลังกู้เฮ็ดเรื่องกู้
กำลังแก้ไขครับมาขึ้นได้เบากันอยู่เนาะ
แมนครับ อันนี้ก็คือเตือนภัยนะครับศิลปินเสียงวิหกทุกคนแล้วก็พี่น้องที่เฮ็ดเพจ Facebook YouTube สุขุสุคนพร้อมกันแล้วกันครับเอาพ่อได้มวลได้ซืนนะครับผมมือนี้มวลซืนกันต่อกับคอนเสิร์ตช่วงต่อไปกันแล้วกันเดี๋ยวนกกับน้องไอนกไปเปลี่ยนสุดสักก่อนพอกันไหมช่วงหน้าขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้
แม่นล่ะครับผม ครับ
อ